ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
เอ่อเป็นประเด็นร้อนก่อนนะฮะที่สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับก็คือทางคุณสมชัยสัจพงศ์นะฮะปลัดกระทรวงการคลังเนี่ย ก็ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ภายหลังตั้งคณะกรรมการสืบทรัพย์นะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะอดีตนายกเนี่ยซึ่งก็เป็นจำเลยในคดีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายโครงการรับจำนำข้าวนะฮะแล้วก็ ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังก็ได้เคาะนะฮะตัวเลขความเสียหายเนี่ยที่ทางคุณยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้เนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยทางคณะกรรมการสืบทรัพย์เนี่ยก็ได้ส่งรายละเอียดทรัพย์สินนะฮะก็เบื้องต้นเป็นสมุดบัญชีเงินฝากนะครับของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจำนวนสิบสองบัญชีนะฮะให้กับทางกรมบังคับคดีนะครับเพื่อดำเนินการอายัดอายัดบัญชีเงินฝากไปแล้วนะฮะโดยอธิบดีกรมบังคับคดีเนี่ยทางคุณลื่นฤดีสุวรรณมงคลเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ในวันเดียวกันนะฮะว่าอยู่ระหว่างดำเนินการอายัดบัญชีเงินฝากของคุณยิ่งลักษณ์ดังกล่าวนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏขึ้นนะฮะก็ช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ ทางสำนักข่าวอิศราเนี่ยก็ไปเปิดบัญชีทรัพย์สินนะฮะของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะในส่วนของบัญชีเงินฝากนะครับที่แจ้งต่อคณะกรรมการปปชนะครับ ก็พบว่ามีสิบหกบัญชีนะครับก็ทางสำนักข่าวอิศราเนี่ยก็ได้ลอง สุ่มนะฮะโอนเงินเข้าไปในบัญชีเหล่านั้นนะฮะประมาณสิบบัญชีนะครับก็พบว่าเบื้องต้นเนี่ยโมฆะไปแล้วนะครับสองบัญชีนะฮะซึ่งการที่ขึ้นว่าโมฆะเนี่ยก็มี สาเหตุอยู่สองประการนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารพาณิชย์อธิบายให้ฟังนะครับก็คือบัญชีนั้นเนี่ยเปิดใช้อยู่นะครับแต่ไม่แอคทีฟหรือว่าบัญชีนั้นเนี่ยถูกอายัดไปแล้วนะครับส่วนที่เหลืออีกที่เหลือเนี่ยประมาณสามสิบบัญชีนะก็ยังโอนเงินเข้าไปได้อยู่นะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดในบัญชีเงินฝากของคุณยิ่งลักษณ์ที่ทางสำนักข่าวอิศราไปลองสืบค้นเจาะคุยดูนะครับแต่ว่ามีเมื่อเช้านี้เลยฮะสดๆร้อนๆเลยเนี่ย ทางแหล่งข่าวกระทรวงการคลังนะครับก็ยืนยันสำนักข่าวอิศรานะครับว่า เบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ส่งไปแค่บัญชีเงินฝากสิบสองบัญชีนะครับแต่ส่งไปทั้งหมดสิบหกบัญชีแล้วนะฮะซึ่งเบื้องก็ตรงกับข้อมูลในบัญชีทรัพย์สินของคุณยิ่งลักษณ์ที่แจ้งต่อปปชนะครับนอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากนะฮะที่ส่งมาให้ทางกรมบังคับคดีดำเนินการอายัดแล้วนะครับ
ครับ
ครับแต่ว่า เมื่อวานเช่นกันนะฮะทางทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อนะฮะหลังจากมีข่าวว่าจะมีการอายัดบัญชีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทนายความก็มีการยื่นคำร้องนะครับต่อ ศาลปกครองกลางนะครับขอให้ทุเลาคำสั่งอายัดทรัพย์สินดังกล่าวไว้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยครั้งแรกนะฮะทาง ศาลปกครองกลางก็ได้วินิจฉัยประเด็นนี้แล้วนะครับว่าให้ยก คำร้องในประเด็นขอทุเลาอายัดทรัพย์สินนะฮะเนื่องจากเอ่อ ยังไม่ได้ เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับ ก็ต้องรอให้เกิดเหตุก่อน อันนี้ที่ศาลปกครองกลางวินิจฉัยไว้นะฮะในเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยทางทนายของคุณยิ่งลักษณ์จึงดำเนินการไปยื่นคำร้องขอให้ทุเลาอายัดทรัพย์สินของคุณยิ่งลักษณ์ไว้เป็นครั้งที่สองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าทางศาลปกครองกลางเนี่ยจะวินิจฉัยออกมาในรูปแบบใดจะเหมือนตอนแรกหรือเปล่า ตรงนี้ก็อยู่ในอำนาจพิจารณาของศาลนะครับ แต่ที่น่าสนใจเนี่ย ใน การยื่นคำร้องของคุณยิ่งลักษณ์ต่อศาลปกครองกลางครั้งแรกเนี่ยที่ขอให้ ทุเลาการอายัดทรัพย์สินเนี่ยก็มีการระบุนะฮะค่าใช้จ่ายรายได้รายจ่ายต่างๆนะครับ ของคุณยิ่งลักษณ์ในช่วง ปีห้าเก้าที่ผ่านมานะฮะ ก็ที่น่าสนใจคือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็บอกนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีรายได้จากดอกเบี้ยและเงินฝากในบัญชีธนาคารเท่านั้นนะฮะพร้อมกับแนบสำเนาบัญชีเงินฝากของธนาคารที่ใช้อยู่ในปัจจุบันซึ่งส่วนใหญ่ก็ตรงกับในบัญชีทรัพย์สินที่แจ้งกับปปชนะครับ
ครับ
ที่น่าสนใจคือรายจ่ายนะฮะมีการบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีรายจ่ายต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนนะฮะประมาณสองล้านหกนะครับซึ่งเมื่อย้อนกลับไปดูในบัญชีทรัพย์สินตอนพ้นตำแหน่งนายกครบหนึ่งปีเมื่อปีห้าแปดเนี่ยมีรายจ่ายรวมต่อปีสามล้านเก้านะฮะแต่นี่ต่อเดือนสองล้านหกนะครับเท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณยี่สิบล้านได้นะครับถ้าเกิดเฉลี่ยอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างสูงมากหลังจากพ้นตำแหน่งนายก แล้วก็ต้องเอาเงินรายจ่ายเนี่ย มีการไปเป็นค่าช่วยเหลือเยี่ยมเยียนประชาชนเดือนละสี่แสนห้านะครับ ค่าดำเนินคดีเดือนละสองแสนใช้จ่ายส่วนตัวแปดแสนอะไรทำนองนี้นะฮะที่น่าสนใจคือค่าช่วยเหลือเยี่ยมเยียนประชาชนอย่างที่หลายคนเห็นผ่านสื่อตลอดมานะฮะตั้งแต่ช่วงปีห้าเก้าเป็นต้นมาจนถึงปีหกสิบด้วยก็ตามเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์จะไปลงพื้นที่ต่างๆบ่อยมากนะฮะเฉลี่ยเดือนละหนึ่งถึงสองครั้งได้เลยนะฮะ
อืม
ก็ สมเหตุสมผลนะฮะกับค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือและก็เยี่ยมเยียนประชาชนตรงนี้ที่คุณยิ่งลักษณ์อธิบายต่อศาลปกครองกลางครั้งแรกในตอนยื่นคำร้องขอทุเลาอายัดตรงนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าต่อไปว่าสองประเด็นก็คือประเด็นแรกทางกรมบังคับคดีจะอายัดทรัพย์สินอื่นๆของคุณยิ่งลักษณ์เพิ่มเติม เมื่อไหร่และจะมีข้อมูลออกมาเป็นทางการเมื่อไหร่นะฮะอีกประเด็นนึงก็คือต้องรอว่าทางศาลปกครองกลางเนี่ยจะวินิจฉัยคำร้องตรงนี้ของทนายคุณยิ่งลักษณ์ยังไง
ครับ
จะมีผลออกมาเป็นยังไงจะทุเลาหรือเปล่าถ้าเกิดทุเลาปุ๊บกระบวนการในการอายัดทรัพย์สินเนี่ยตรงนี้ก็จะหยุดไว้ก่อนชะงักไว้ทุกอย่างนะฮะ จนกว่าศาลปกครองกลาง จะมีคำพิพากษานะครับในคดีที่ทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยื่นฟ้องทาง นายกรัฐมนตรีนะครับกับพวกนะฮะกรณีที่มีการไปเรียกค่าเสียหายให้ชดใช้ว่าคำสั่งตรงนี้เนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ ต้องรอผลคำพิพากษาว่าจะออกมาในรูปแบบใด ถึงจะมีการดำเนินกระบวนการอายัดทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์ตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ ตรงนี้ก็เป็นสองประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาในช่วงนี้นะฮะก่อนที่โค้งสุดท้ายที่มีคำพิพากษาในคดีจำนำข้าววันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนเหมือนกันที่ กำลังถูกจับตานะครับ
อืมครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเรื่องการ
ส่วน ครับ
เอ่อออกคำสั่งทางปกครองในการ
ครับ
เรียกให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนใช่ไหมฮะอ่าอันนี้ยังไม่ใช่เรื่องคำพิพากษาที่สู้กันอยู่คดีอาญา
ใช่ครับ ครับ
อ่า
ใช่ครับไม่ใช่คนละส่วนกันฮะอันอันนี้เป็นเรื่องชดใช้ครับผม
ครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะฮะก็กำลังตีข่าวกันมาเรื่อยๆนะครับก็คือกรณีการ อ้างชื่อของพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะครับรัฐมนตรีเกษตรกับอ้างชื่อท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะฮะว่าให้ตัดสิทธิเอกชนประมูลข้าวเนี่ย เบื้องต้นข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ย ก็มีการชี้แจงกันมาแล้วนะฮะทั้งท่านนายกเองรวมถึงทางกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยบอกว่าไม่ได้มีการอ้างชื่อนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงสรุปโดยรวมก็คือในการประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวหรือนบขเนี่ย ก็ทางกรมการค้าต่างประเทศในฐานะเลขานุการนบขเนี่ย ก็ได้ ถามไปในวงประชุมนะว่าถ้าเกิดเจอเคสที่บริษัทติดแบล็คลิสต์หรือว่ากรรมการเคยทำผิดเคยถูกปปชชี้มูลความผิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะทำยังไงดีท่านนายกก็ เหมือนทำนองว่าเปรยมาในที่ประชุมนะว่าถ้างั้นก็จำเป็นจะต้องตัดสิทธิ์นะฮะ ก็ตรงนี้ทางกรมการค้าต่างประเทศเลยนำมาเขียนนะครับในระเบียบในเรื่องของคุณสมบัตินะฮะว่าถ้าเกิดเจอเคสว่า กรรมการ เคยทำความผิดในอดีตหรือว่าเคยถูกปปชชี้มูลความผิดเนี่ยก็ไม่สามารถจะมา เข้าร่วมประมูลข้าวได้นะฮะนี่คือข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่ทางฝั่งทางท่านนายกกับทางกรมการค้าต่างประเทศที่แจ้งมาแต่ที่น่าสนใจก็คือ เคสนี้เนี่ยทางกรมการค้าต่างประเทศนะฮะตัดสิทธิ์ บริษัทเอกชนก็คือ ที พี เค Ethanol จำกัดนะครับโดยบอกว่ามีกรรมการบริษัทคนหนึ่งเนี่ย เคยเป็นกรรมการบริษัทเอกชนสองแห่งในอดีตที่ผิดสัญญากับกรมการค้าต่างประเทศปีสามหกสามเจ็ดนะฮะในการซื้อขายมันนะครับ ก็ทำให้ถูกตัดสิทธิ์แต่ว่ามีเอกชนอีกรายหนึ่งนะฮะก็คือบริษัท พี เอส ซี Start Product นะฮะ ชื่อนี้หลายคนในแวดวง ค้าข้าวหรือมันสำปะหลังคงคุ้นเคยกันดีนะครับ เพราะว่า พี เอส ซี Start เนี่ย บริษัทนี้เนี่ยผ่านคุณสมบัติ ในการประมูลข้าวล็อตปัญหาเนี่ยสองล็อตเนี่ย ทั้งสองครั้งนะฮะแล้วก็ได้ข่าวมาว่าประมูลได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ไม่มีข้อมูลระบุว่ากี่ตัน แต่ว่า พี เอส ซี Start Product เนี่ยคือบริษัทเก่าของคุณวีรวุฒิวัฒนพุกะนะฮะอดีตเลขานุการรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย พี เอส ซี Start Product เนี่ยก็คือหนึ่งในเอกชน แล้วก็ถือว่าเรียกว่าเป็นตัวละครหลักตัวละครหนึ่งในคดี ระบายมันเส้น จี ทู จี ด้วยนะฮะที่ปปชกำลังไต่สวนอย่าง เข้มงวดอยู่ขณะนี้นะฮะรวมถึงกรรมการบริษัทห้ารายในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาคดีนี้ด้วยนะครับโอเคถ้าเกิดจะพูดในเชิงว่า พี เอส ซี Start Product เนี่ยกับกรรมการห้ารายเนี่ย ยังอยู่ในระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริงยังไม่มีการชี้มูลความผิดออกมาก็อาจจะทำให้เข้าไปประมูลข้าวได้ตามปกติแต่ว่าถ้ายึดตามระเบียบของกรมการค้าต่างประเทศนะฮะที่ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้าพบว่ามีกรรมการหรืออดีตกรรมการเนี่ยเอ่อเคยถูกปปชชี้มูลความผิดมาแล้วในอดีตเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายไม่ผ่านคุณสมบัติตรงนี้ด้วยเนี่ยซึ่งเคสนี้เนี่ยคุณวีรวุฒิวัฒนพุกะเนี่ยเพิ่งออกจากบริษัท พี เอส ซี ไปประมาณปีห้าสี่นะฮะแล้วก็ภายหลังถูกปปชชี้มูลความผิดแล้วก็หลบหนีคดี จี ทู จี ไปต่างประเทศเนี่ยฮะก็ปัจจุบันก็ไม่ได้เข้ามาสู่กระบวนการไต่สวนในศาลเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ถูกเอกชนในแวดวงการค้าข้าวหลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่ามันเป็นธรรมหรือยุติธรรมไหมในเมื่อตัดสิทธิ์เอกชนคนหนึ่งไปด้วยเคสแบบนี้ แต่ว่าพอเคสเดียวกันกับ พี เอส ซี Start Product กลับผ่านคุณสมบัติในการประมูลข้าวทั้งสองล็อต ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะฮะที่เอกชนแวดวงการค้าข้าวเนี่ยเขาเขาสงสัยกันว่าตกลงมันยังไงมาตรฐานในการตัดสิทธิ์หรือว่าให้เอกชนขาดจากการเป็นผู้ประมูลข้าวเนี่ยใช้มาตรฐานตรงไหนในการเอ่อมาวัดนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ทางกรมการค้าต่างประเทศยังไม่ได้มีคำตอบหรืออธิบายเรื่องนี้ออกมาครับผม
ครับ กรณีของบริษัทเอกชนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปอีกบริษัทหนึ่งเนี่ย
ครับ
ตัวกรรมการที่เคยเป็นกรรมการของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งในอดีตโน้นใช่ไหมฮะที่ยังไม่ได้จ่ายชำระเงินเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ตอนที่เขาเป็นกรรมการอยู่ก็คือตอนที่ได้กระทำผิดในยุคโน้นหรือเปล่า
อ่าถ้าเกิดเป็นกรรมการของ ที พี เค Tunnel นะฮะ
อืม
ก็คือคนที่ทางกรมการค้าประเทศอ้างว่าเนี่ยเป็นกรรมการ
อืม
ที พี เค เนี่ย ในตอนประมูลข้าวครั้งแรกเนี่ยเขายังเป็นกรรมการใน ที พี เค อยู่ แต่ว่าพอประมูลข้าวครั้งที่สองเนี่ยเขาก็ออกไป
ไม่หมายหมายถึงหมายถึงเขาเนี่ยเป็นกรรมการในบริษัทอีกบริษัทหนึ่งตอนโน้นอ่ะตอนที่เป็นเรื่องเป็นราวที่ติดเงินอยู่แล้วยังไม่จ่ายอ่ะ
ครับ ครับ
อ่าเขาเป็นกรรมการในบริษัทนั้นตอนที่ถูกดำเนินการนู่นหรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะ
เป็นครับเป็นอยู่ ครับ ใช่ครับเป็นครับเป็นกรรมการตอนช่วงปีสามหกสามเจ็ดนู่นนะครับ
อ่าแต่ทีนี้
ในบริษัทตอนนู้นครับ
แต่ทีนี้เนี่ยตอนณจนถึงปัจจุบันบริษัทนั้นก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
ก็เลยติดแบ็คลิสต์อยู่
ครับผม
อ่าทีนี้ ตัวกรรมการคนนั้นน่ะมาเป็นกรรมการบริษัทปัจจุบันนี้บริษัทที่มาประมูลเนี่ย ที เค อะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับ ทีพี เค ครับผมครับ
ก็เลยถูกแบ็คลิสต์ก็เลยบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์คุณเข้าข่ายแบ็คลิสต์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แต่กรณีบริษัทของหมอโด่งเนี่ย
อ่าบริษัทเก่าครับ
อ่า บริษัทเก่าหมอโด่งเนี่ย
อ่า
ออกมาจากบริษัทนั้นก่อน
ครับ
ก่อนที่บริษัทนั้นจะถูกสอบอยู่ตอนนี้และยังไม่ได้ถูกชี้มูลใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ครับ
อืมก็เลยตรงนี้เขาก็เลยอ้างว่าอ้าวมันก็ยังไม่ได้ชัดว่า เป็นผู้ที่ถูกแบ็คลิสต์ถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ต่างมันก็เหมือนไม่เหมือนกันนะ
ครับครับ
มันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะอันนี้ผมพยายามที่จะนึกแทนเขาอืม
แต่ว่าครับ แต่ว่าตามตามระเบียบเนี่ยฮะตามระเบียบเนี่ยมีการระบุไว้ชัดค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าถ้าเกิดมีกรรมการหรือ
อืม
กรรมการในอดีตของบริษัทเนี่ยเคยถูกปปชชี้มูลความผิดไปแล้วนะครับก็อาจจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติได้นะฮะซึ่งหมอโด่งเนี่ยเคยเป็นกรรมการ พี เอส ซี แล้วถูกปปชชี้มูลความผิดไปแล้วฮะในเรื่องนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันในตอนนี้ว่าตกลงเนี่ย ถ้าใช้เคสเดียวกันเนี่ยที่กรรมการ ที พี เค แต่ว่าเคยเป็นกรรมการในอดีตของสองบริษัทที่ไม่ได้ชดใช้กับหมอโด่งที่เป็นกรรมการในอดีตของ พี เอส ซี เนี่ย มันค่อนข้างจะเคสใกล้เคียงกันว่าตามระเบียบก็ระบุไว้ค่อนข้างชัดว่าถ้าเคยเป็นอดีตกรรมการที่ถูกปปชชี้มูลความผิดไปเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าข่าย ในการเข้าร่วมประมูลตรงนี้ได้ก็เป็นคำถามในเอกชน
อืม
จากแวดวงการค้าข้าวนะตรงนี้ว่าตกลงกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยใช้ มาตรฐานอะไรมาตัดสินหรืออะไรตรงนี้นะฮะ
ครับ
ครับผม
อ่าซึ่งตอนนี้หมอโด่งก็หนีคดีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับอ่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
เอ่อก็เบื้องต้นวันนี้ก็ต้องรอดูนะฮะว่าทาง ศาลปกครองกลางเนี่ยจะมีเอ่อคำสั่งออกมาอย่างไรในการแบบว่ารับเรื่องที่ทางทนายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปร้องเรียนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางศาลปกครองกลางจะมีคำสั่งมาว่ารับรับคำร้องตรงนี้ไว้ด้วยหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องรอดูในช่วงเย็นนะฮะแล้วก็เอ่อเรื่องบริษัทการตัดสิทธิการค้าข้าวเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าตกลงแล้วเนี่ยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยจะมีการพูดคุยหารือถึงประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผมตรงนี้เป็นสองประเด็นสำคัญที่ต้องรอดูในวันนี้ฮะ
ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณคุณศุภเดชครับ